สวัสดีครับทุกท่านครับ จริงๆเมื่อวานนี้ผมสรุปเรียบร้อยแล้วครับสรุป เลขบนล่างสรุปแต่ว่าวันนี้ ผมแค่อยากเสริม นะเป็นคลิปเสริม อดทนดูหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ ผิดถูกประการใดก็ไม่ทราบนะครับผมก็ ทำตามนี่แหละ อยากได้อยากถูกเนาะ นะครับ ก็สรุปเมื่อวานนี้ทำไมงวดนี้ผมบอกตรงๆเลยงวดเลขเลขแปดทำยังไงก็เลขแปดนะครับเออเลขแปดเลขหกเนี่ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ ตอนนี้ รู้สึกว่าแปดห้าแปดหกเนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่มีขายแล้วครับลอตเตอรี่ นะครับ แต่ก็ทำงานได้มันไม่ตรงกับสูตรพอดีนะครับไม่ได้บังไม่ได้เจาะจงไม่ได้อะไรมันเป็นบังเอิญนะครับ ฉะนั้น อันนี้มันเป็นสูตรสองตัวบนนะครับสูตรอันนี้ยาวนานมากนะครับสิบสามงวดนะครับแต่ผมไม่ได้เคยลงนะเพราะว่าผมก็แค่เอาเทียบเทียบ เทียบใช้บทสรุปแบบเมื่อวานนะสรุปแล้วก็มาให้ดูตอนนี้ผมจะให้ดูจะๆเลย นะครับจะได้สบายใจทุกทุกทุกคนที่ดู จะได้สบายใจว่าเออที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ สูตรนี้เนี่ย นะครับ สองตัวบนเนี่ยโต๊ด สองตัวเขาสองตัวสาม ไอ้เขาสองตัวเขาหนึ่งตัวนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหม ผมทำตั้งแต่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ออกแปดสี่เนี่ยเห็นไหมคำนวณแบบแบบแบบเนี้ย ไม่เข้าเลยนะ แต่ผมไล่มาเรื่อยๆนะครับ คำนวณได้หกกับแปด นะครับ ออกหกสองแปดอันนี้นี่แหละคือเขาเรียกว่าเลขโต๊ดนะครับมันเข้าสองตัวตรงบ้างไม่ไม่ตรงบ้าง เข้านะครับ หกแปด แต่มันออกหกสองแปด <laughs> นี่แหละปัญหากับตรงนี้แหละครับให้ดูนะ นะครับ ต่อมา คำนวณได้เจ็ดเก้า นะครับ ออกสามศูนย์เจ็ด เฮ้ยไม่เอาก็ไปก็ไป คำนวณได้หนึ่งสอง นะครับงวดต่อมาออก สามเก้าห้าผิดเลยไหม นี่ผิด ผิดนี่แหละผมถึงบอกว่า สูตรมันมีเข้าไม่หลุดนะครับการคำนวณนะครับเราไม่ได้เป็น ผู้ออกกองสลาก ฉะนั้นแต่ว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะเรื่องเลขคำนวณเนี่ยนะครับ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ผมบอกอยู่เลยนะ นะครับ นะ มันผิด ผิดแต่นี้ เนี่ย ผิด เพราะว่าเลขออกสามกับห้าแต่ ดูไปเรื่อยๆครับ เจ็ดเก้านะครับคำนวณได้เจ็ดเก้าแต่ออก ออกสามศูนย์เจ็ดคือเข่าตัวเดียวเข่าเลขเจ็ดตัวเดียว นะครับไอ้เจ็ดเก้าตัวนี้เก้าเจ็ดตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่านี่มันสูตรเลขบนนะครับเลขบน นะครับไม่เกี่ยวกัน มันไม่เข้าเข้ายากอยู่แล้วสูตรบนก็คือบนล่างก็คือล่างเข้ายากมาก หลังจากนั้น คำนวณได้สามกับห้านะครับ ออกหกศูนย์สามก็คือเข้าเลขสามนะครับเลขห้าผิด ไม่เข้าไม่มาพร้อมกัน งวดต่อมาคำนวณได้แปดสาม เข้าแล้วครับถวดงวดนี้เข้าสองตัว อันนี้ให้ดูครับให้ดู นะครับสองตัว คำนวณได้แปดสามแต่ออกสามแปดก็คือ ก็โอเคอยู่ นะครับเข้าอยู่ หลังจากนั้น คำนวณจากนี้ไปสองสี่ นะครับ ออกแล้วครับออกสี่สองสองเข้าโต๊ด นะครับเข้าโต๊ดอีกแล้ว ถ้าวิ่งอ่ะเนี่ยถ้าเลขเป็นเนี่ยถ้าวิ่งอ่ะ บรรดาคุณนายอาเจกไอเฮียเนี่ยนะครับวิ่งอ่ะเขาได้สองเท่าอยู่แล้วถ้าเลขมาแบบเนี้ย นะครับ หลังจากนั้น หลังจากสองสองแล้วแล้วก็มานี่ครับ คำนวณได้แปดเจ็ดนะครับ มาดูงวดต่อไปออกอะไรครับออกแปดเจ็ด เนี่ย ก็บอกแล้วไงมันมันเข้าบ้างมันไม่เข้าบ้างนะครับเนี่ยออกแปดเจ็ดตรง อันนี้ตรงนะ แปดเจ็ดออกแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ งวดต่อไปก็ คำนวณได้เก้าห้านะครับ มาดูงวดต่อไปออกแล้วครับ ออกห้าเจ็ดเก้าเข้าเลขห้า นี่โต๊ดนะครับแต่โต๊ด เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ สูตรคำนวณอ่ะมันไม่ใช่มันจะเข้าตลอดแล้วมัน มันไม่ใช่ว่าจะผิดตลอดนะครับก็ดูตามนี่แหละครับนี่แหละ จริงๆผมจะจบตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ <laughs> ก็เลยกลัวคนอื่นเขาเสียหายนะครับผมไม่อยากให้ ไม่อยากเชิญชวนเรื่องเล่นการพนันนะแต่ผมทำแบบนี้ ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับมัน เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะถูกบ้างไม่ถูกบ้างประมาณนี้แต่ส่วนมากมันจะถูกนะ นะครับเก้าห้า เสร็จสิ้นแล้วนะสูตรตัวนี้จบแล้ว เข้าสองตัว มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาก็ คำนวณได้ศูนย์ กับเจ็ดนะครับ หวยออกเก้าเจ็ดสองเนี่ยเห็นไหมมันเข้าแค่เลขเจ็ดตัวเดียว เข้าเลขเจ็ดตัวเดียวเลขศูนย์ตาย นะครับมันไม่มาพร้อมกันฉะนั้นเนี่ย เนี่ย วันที่สิบหกมิถุนาเนี่ยเห็นไหมหกแปดแล้ว ชุดสรุปเมื่อวานก็หกแปดแล้ว เออ ผมก็เลยระแวงระแวงทำไมมันเลขมันมาทั้งทางที่ คำนวณคนละสูตรกันอะทำไมมันได้เลขเลขเดียวกันอะนะ นะครับผมก็กลัวจะมันไม่ออกอะนะ ฉะนั้นอย่าไปเชื่อเลยนะแต่อยากให้ดู ผมไม่อยากให้เชื่อเลยถ้าเลขเลขเป็นแบบเนี้ยมันเด่นเกินไปเนี่ยมันจะดังไงมันดังอะนะครับมันดังแล้วก็มันมันก็จะไม่ออกใช่ไหมเมื่อวานสรุปเมื่อวานก็แบบนี้แหละ เห็นไหม เนี่ยแปดหก อันนี้ก็ทางทางที่คนละสูตรนะคำนวณไม่เหมือนกันก็ได้แปดหกอีก นะครับยังมีอีกเดี๋ยวดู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  ต่อไปเนี่ย นะครับอันนี้สองตัวบนโต๊ดโต๊ดตรงนะเข่านิดนิดนิดหน่อยนะดูเอา เนี่ยได้หกแปดอะไรผมก็บอกให้รอบนว่ามันจะออกไหมเลขพวกนี้ แล้ว เมื่อวานนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ บทสรุปเมื่อวานเนี่ยนะ อยู่นี่อันนี้เลขล่าง เลขบนกับเลขล่างอ่ะคำนวณได้คล้ายๆกัน เลขเดียวกันเป๊ะเลย ผมแปลกมากนะงวดนี้ผมสงสัยจะไม่ออกก็เลยกลัวไง ผมก็เลยเอาสูตรนี้มามาลงให้ดูนะครับ ทุกทุกท่านจะได้พิจารณาว่า น่าจะเป็นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ สูตรนี้ สองตัวบนโต๊ดนะครับอืมเข้าตรงบ้างผิดบ้างตอนนี้มาดูตัวนี้ นะครับหลักสิบล่างหลักสิบบนนะครับหลักสิบบนนะ เด่นหลักสิบบนสามตัวนะครับมาดูก่อน ผมจะทำให้ดู นะครับ เนี่ย ได้ศูนย์หนึ่งสอง งวดต่อมาออกอะไรครับ ออกสามศูนย์สามเนี่ยเห็นไหมมันเข้าแค่เลขศูนย์ นะครับ งวดต่อมา ก็คือตัวนี้ เก้าศูนย์หนึ่งงวดต่อมาออกอะไรครับออกหกสองแปดใช่ไหมผิดเลย ผิดทุกตัวเลยเนี่ย นี่แหละถึงบอกว่าการคำนวณมันมัน มันไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกงวดแล้วก็ผิดทุกงวดนะครับแต่ส่วนมากอ่ะ มันจะถูกนะดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ หลังจากนั้นแล้วคำนวณได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ออกสามศูนย์เจ็ดเข้าเลขสาม นะครับ ดู ดูต่อไป นะครับดูต่อไป คำนวณในเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้หลักหลักสิบนะครับหลักสิบนะย้ำอีกครั้งว่าเลขสามตัวนี้มันจะอยู่ในหลักสิบแต่มันจะ ตัวไหนไม่รู้ ก็ดูต่อไปครับ นะดูเดี๋ยว ท้ายคลิปอาจจะเห็นแหละว่าเลขตัวไหนน่าจะเป็นหลักสิบบนนะครับเพราะว่าสูตรสรุปเมื่อวานก็มีเลขแปดอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะไปชนกันตรงนั้นแหละ นะครับ เนี่ยเห็นไหม เก้าศูนย์หนึ่งงวดต่อมาออก ศูนย์สามใช่ไหมหลักหลักเลขศูนย์เนี่ยอยู่ในหลักสิบ นะครับ แล้วคำนวณจากสูตรนี้ไปเนี่ยสอง สาม สี่นะครับงวดต่อมาออกสาม เอ่อห้า สาม แปด เลขห้านะครับตัวนี้เลขห้านะ สาม แปด นะ เนี่ยเลขสามเนี่ยเข้าแล้วหลักสิบ นี่คือหลักสิบล่างนะครับแล้วคำนวณจากสูตรนี้ไปเนี่ยหนึ่ง สอง สามเลขสองมาอยู่มาอยู่ที่หลักสิบเหมือนเดิม เอ่อออกสี่ สอง สองนะครับ และงวดต่อมาเนี่ยคำนวณจากสูตรนี้ไปเนี่ยหก เจ็ด แปดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ คือในสามตัวเนี่ยจะอยู่ในหลักสิบแต่ไม่รู้ตัวไหนนะครับฉะนั้นน่ะ ก็ไปเทียบกับบทสรุปเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยรางวัลที่หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ มาบวก หน้าครั้งที่สองอันนี้เลขหน้าครั้งที่สองนะ นะครับไปดูเอาครับ ได้เจ็ดกับเจ็ด แปด เก้า นะครับ เนี่ยเห็นไหมเลขแปดเข้าหลักสิบอีกแล้ว อันนี้คือสูตรหลักสิบแต่ในสามตัวนี้ไม่รู้ตัวไหน หลังจากนั้นคำนวณจากนี้ไปเนี่ยเจ็ด แปด เก้า นะครับ หลักสิบงวดต่อไปจะออกอะไรก็ออกตัวนี้แหละครับสาม ศูนย์ หนึ่งไอ้ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สองนี่หลักสิบนะเข้าหลักสิบอีกแล้ว คำนวณจากสูตรนี้ไปเจ็ด แปด เก้า งวดต่อมาออกอะไรครับห้า เจ็ด เก้านี่หลักสิบ เข้าหลักสิบ นะครับ คำนวณจากสูตรนี้ไปงวดต่อไปจะได้อะไร นะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ เนี่ยงวดล่าสุดเนี่ยที่ออกใช่ไหม รางวัลที่หนึ่ง สองเก้าสอง เก้าเจ็ดสองหลักสิบ เข้า สามตัวเนี้ยจะอยู่ในหลักสิบแต่ยังไม่รู้ตัวไหน นะครับ เดี๋ยวก็ไปเทียบชนเอาสูตรเมื่อวานเนี่ยนะ สูตรเมื่อวานที่สรุปให้ดูแล้วก็ประมาณนั้นแหละนะ นี่งวดวันที่สิบหกมิถุนาเนี่ยนะครับ หลักสิบบนก็คือ หก หรือเจ็ด หรือแปดจะอยู่ในหลักสิบบนนะครับเนี่ยสามตัวเนี้ย มันจะอยู่ในหลักสิบบนแน่นอนแต่ไม่รู้ตัวไหนนะครับ มาเทียบดูกับสูตรเมื่อกี้เนี้ย อันนี้ หกแปดใช่ไหม อันนี้ก็หกแปดเพราะว่า เลขเจ็ดเนี่ยมันดับ อย่าลืมนะเมื่อวานผมบอกว่าจะดับบนเนี่ยเจ็ดกับหนึ่งนะครับฉะนั้นเลขเจ็ดเนี่ยไม่เอาแล้ว เนี่ย ตาทิ้งเลยเลขเจ็ดเนี่ยเอาเรือหกแปดใช่ไหม มันเรือหกแปดทั้งสองสูตรทั้งทั้งที่คำนวณไม่เหมือนกันนะ นะครับคำนวณไม่เหมือนกันคนละสูตรกันแต่มันเลขมันไปชนกันจะว่ายังไง นะครับจะว่ายังไง <laughs> ผมก็กลัวเหมือนกันนะทำไมมันออกมาเยอะเลยไอ้เลขแปดกับเลขหกเนี่ยทำไมมันเยอะ ผมกลัวมันจะไม่มันไม่ออกเลยอะนะครับฉะนั้นอ่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ใส่ความคิดตัวเองอ่ะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขคำนวณอ่ะสถิติมันก็โอเคสถิติมันก็เข้าเป๊ะๆก็อย่างที่พูดนั่นแหละ สถิติย้อนหลังเนี่ยผมทำย้อนหลังเนี่ยคลิปนี้ไม่เคยลงมาก่อนนะครับบอกตรงๆก่อนไม่เคยลงมาก่อนผมผมเพิ่งทำวันนี้แหละ ผมเห็นเลขแปดมันชนเยอะก็เลยมามาคิดดูตัวนี้เออทำไมเออ อดีตย้อนหลังมันก็เข้าเป๊ะๆแต่งวดนี้มันชนกันเยอะเลยนะ ชนกันเยอะมากเลยเลขแปดกับเลขหกเนี่ยชนกันทุกห้าสูตรนะทั้งหมดห้าสูตร นะครับ เลขแปดกับเลขหกเลขห้าเนี่ย แปดเนี่ยสุดยอดเลยเลขแปดเนี่ย ผมกลัวมันจะดัง นะครับ ผมไม่แน่ใจเลยกลัวเหมือนกันอ่ะชนมากก็ไม่ค่อยดีนะ อืมชนน้อยๆก็โอเคอยู่พอไปได้ นะครับ <coughs> ตอนนี้ มาดูเลขล่างอีกเที่ยวนึง นะครับเห็นไหม เลขแปดอะไรเนี่ยเลขล่างงวดวันที่สิบหกเนี่ยเลขแปดอะไรเนี่ย คนละสูตรกันนะครับนี่คนละสูตรกันเลยเดี๋ยวจะให้ดู อธิบายชัดๆแต่ตัวนี้ถ้าถ้า ถ้าท่านใดที่ ท่านใดที่ชอบว่าเออเลข ชุดเดียวอ่ะนะครับ นะ ถ้าชุดเดียวล่ะถ้าคนใดที่ชอบแบบเออไม่ชอบเลขเยอะๆก็ตัวนี้เลยครับมาดูตัวนี้ อันนี้ผมทำให้ดูแค่ งวดเดียวนะมันเยอะ เยอะมาก เข้ามาสิบสี่งวดเหมือนกันสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมจะทำให้ดูย้อนหลังตั้งแต่งวดที่แล้ว นะครับ ให้ดูก่อนนะงวดที่แล้วเนี่ย ครับมาดูก่อน เดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับนี่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เนี่ยคำนวณได้แบบเนี้ย ได้เลขสี่ เนี่ยล่างนะครับล่าง มันมีสามสูตรอะทำสามสูตรอะให้เลขมันจะมาแบบไหนกับดูเอา สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขห้านะครับ สูตรที่สองได้เลขห้านี่สูตรที่สองเลขห้า สูตรที่สามก็ได้เลขห้า นี่ดูเอา ตั้งรางวัลที่หนึ่งแบบนี้ สองตัวล่างแบบนี้ รางวัลที่หนึ่งแบบนี้สองตัวล่างแบบนี้นะครับตั้งแบบนี้แล้วก็คำนวณมานะครับ สี่ ห้าห้าอันนี้เลขล่างนะครับล่างนะ งวดงวดต่อไปออกอะไรครับมาดู นี่ไง เนี่ยออกสี่ห้าเนี่ย เห็นไหม ออกสี่ห้านะเห็นไหม ผมก็พยายามอยากให้มันเป็นแต่มันมันไม่เป็นไงอยากให้มันเป็นแบบเนี้ย อยากให้มันเป็นสี่ห้าห้าเนี่ย สมมติว่าเราเห็นเลขอย่างเงี้ยสี่ห้า ห้าเนี่ยมันได้แค่สองหางอ่ะเราจับสี่ห้าแล้วก็ห้าห้า ก็แค่นี้แหละแต่งวดต่อไปเนี่ยมันมันมันไม่ได้แบบนี้นะ ดูนะครับ สูตรที่หนึ่งในเลขแปดเห็นไหมเลขแปดมาอีกแล้ว อ่า เนี่ยเมื่อวานอันนี้ชุดสรุปนะ เห็นไหมเลขแปดเพียบเลยแปดเก้าแปดหกแปดแปดแปดสี่แปดห้า นะครับ ตอนนี้ เอามาดูสูตรที่หนึ่ง ก็เอา บวกให้ดูก็ได้ครับ <laughs> บวกให้ดูได้เอาสองบวกสองได้สี่นะครับ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้า เท่าไหร่ครับ ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกตัวนี้มันสองแปดสิบหกเจ็ดบวกหกได้สี่ ใช่ไหม สองแปดสิบหกสิบหกบวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่ดูก่อน สี่ แปด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบวกเลขผิดว่าเดี๋ยว สี่ แปด ถูกแล้ว สี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปดแปดบวกห้าได้ สามสามบวกเก้าได้ สองสองบวกหก สี่ สี่บวกสี่ได้แปดแปดบวก ห้า สามบวกเก้าได้สอง สองบวกหก สองบวกหก ได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้า สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้าได้สาม แปดบวกห้าได้สาม สามบวกเก้าได้สองสองบวก สองบวกหก สองบวกหก ได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้า สองบวก สามสามบวกสี่ได้ เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งบวก หก หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ โอเคขอไปครับ <coughs> โอ้ เกือบตายผิดผิดครับตัวนี้ไม่ใช่ครับ บวกเลขผิด ตัวนี้ไม่ใช่ครับเลขเก้าครับเลขเก้า โอ้ ขอไปครับ ตัวนี้เป็นเลขเก้านะครับชุดที่หนึ่งในเลขเก้า เลขเก้าครับ สูตรที่หนึ่งในเลขเก้านะครับไม่ใช่เลขแปดนะโอเคโอเค แต่สูตรที่สองนะไม่ผิดแล้วแหละ สองแปดสองเก้าสิบแปดสิบแปดบวกสองได้ ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวก สี่ ได้หนึ่งหนึ่งบวก สามได้สี่โอเคถูกต้องครับ สองบวก เจ็ดได้เก้าเก้าบวกสอง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกเก้าได้ห้าโอเคถูกต้องครับ โอเคเอาจัดไปชุดเดียวต่อใครต้องการชุดเดียวนะครับเลขล่างวันนี้ผมจัดให้เลย นะครับ ฮะ จัดให้เลยงวดนี้ชุดเดียวเลขล่างนะ สองชุดไม่ใช่สองชุดเดียวสองชุดครับสองชุด นะครับ ล่าง สองชุด นะครับตรงๆเลยไม่ต้องกลับ นะครับถูกผิดประการใดไม่ทราบ อ่าเก้าสี่ห้าโอเค เก้าสี่ เก้าห้า นี่แหละครับเรียบร้อย เสียงเป็นเสียงตายแหละครับชุดเดียวเลยครับสรุปแล้วนะอันนี้คลิปสุดท้ายนะไม่มีแล้วต่อไป นะครับ นี่แหละ ล่างนะครับล่างนะ นี่แหละ ปากกาหมดแล้วครับ ล่างสองชุดนะครับเก้าสี่เก้าห้า ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าแต่งวดที่แล้วเข้านะงวดไอ้สามสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปเป๊ะแบบนี้แหละ งวดที่แล้วสี่ ห้า ห้ามันออกสี่ห้า นี่ออกสี่ห้าเนี่ย งวดนี้อันนี้เมื่อกี้นี้ผมบวกเลขแปดผิด <laughs> บวกเลขผิดครับขอไปครับต้องบวกใหม่โอเคเลยบวกบวกไปแล้วไม่ผิดแล้วตอนนี้นะครับแต่เลขเก้านะสูตรที่หนึ่งในเลขเก้าสูตรที่สองในเลขสี่สูตรที่สามในเลขห้าฉะนั้นก็จับคู่ได้แค่นี้เลย เก้าสี่เก้าห้า โอเคครับ นี่แหละ ทำทำให้ได้ใจคนที่ชอบเลขน้อยนะครับประมาณนี้แหละครับ มันไปชนกับไอ้ ไหนวะนี่นี่นี่ นะครับ สุดยอดเลยถ้าถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ดิใช่ไหมพอทำปุ๊บเนี่ยมันนึกออกเลยเลยว่ามันเป็นอะไรไป มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ไง สูตรเนี่ยงวดที่แล้วก็ตัวกลับอ่ะเห็นไหม เห็นไหม งวดที่แล้วแต่ตัวกลับนะห้าสี่ แต่มันออกสี่ห้าใช่ไหมแต่งวดนี้เนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย มันได้เจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าสามเก้าสี่ฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ย มันไปชนกับตัวนี้พอดีเลย นี่ไหมเก้าสี่นะครับ นี่เลยเก้าสี่ จัดหนักเลยเก้าสี่เลยครับเก้าสี่ เนี่ยเก้าสี่ชนกันแล้ว เก้าห้าก็ร้องไว้ก่อนก็ได้นะครับเก้าห้า ไอ้เก้าสี่เนี่ย ผมบอกไว้ก่อนนะ ไอ้เก้าสี่เลยเก้าสี่ตัว